เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Planet Coaster อี พี ที่สองแล้ว ตอนนี้สวนสนุกเราก็ขาดทุนย่อยยับเลย เนี่ยดูที่การเงินเราแบบอื้อหือขาดทุนมาก ผมว่าเราควรจะแบบปรับราคาทางเข้าสักหน่อยเนี่ย เราปรับสักหนึ่งบาท อ่ะโอเค ประมาณนี้ เข้ากันไหมหนึ่งบาท ก็ยังเข้าอยู่ แบบเรามีเครื่องเล่นแค่ชิ้นเดียวมันก็เลยแบบไม่มีรายได้เข้ามา วันนี้เราต้องสร้างเครื่องเล่นเพิ่ม ตอนนี้เงินเราเหลือแค่พันเดียว แต่นั้นมันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราเราก็ได้กู้เงินเรียบร้อย ทีนี้เราก็มาสร้าง วันนี้ผมคิดว่าจะสร้างตัวนี้เป็น เป็นภูเขา แล้วก็มีทางเชื่อมต่อไป ให้ลอดถ้ำไปเลย เป็นถ้ำไปเลย เราก็ตอนนี้เราก็ปูภูเขามาก่อนเลย สร้างนี่ปูพื้นขึ้นมาเป็นภูเขา อย่างนี้เลย จุดอย่างนี้ขึ้นมาสูงๆเลย ประมาณนี้ ข้างๆหน่อย อ่ะ ข้าง เรียบร้อย แป๊บหนึ่งไปเกียร์ ไปเกียร์ให้ดูเป็นทรงภูเขาหน่อย ทีนี้เราก็มาเจาะรู เราจะเจาะรูตรงนี้ไปเลย ให้ตรงนี้เป็นทางเข้า เจาะยาวไปเลย ทะลุเรียบร้อย ขอไฟหน่อยครับ ปิดไฟอันนี้ อ่ะ ปิดไปก่อน จะได้แบบวางพื้นถูก ไฟชั่วคราว แปะให้หมด นี้เราก็ต้องมาเกลี่ยพื้นให้มันเท่ากันจะได้วางพื้นได้ วางเป็นทางเดินได้ ขุดเข้าไปเลย โอเค น่าจะใหญ่พอแล้วแหละ ทางเข้าเนี่ย ปึ๊บ อย่างนี้ เอาหินมาตกแต่งหน่อย แต่งหน้าถ้ำ นี้แปะเข้าไป ปึ๊บ อ่า ใส่เพิ่มอีก ก้อนใหญ่ๆหน่อย ปึ๊บ เข้าไป มันดูธรรมชาติ มันดูแบบเหมือนหินแบบไม่ใช่จัดมาหรือเปล่า อ่า ติดเข้าไปให้หมด อันนี้มันเลื่อนยากจัง แล้วก็ติดต้นไม้สักหน่อย เอาเป็นต้นปาล์มแล้วกัน นี่แปะเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ก็มีแบบหลายๆแบบหลายๆความสูงหน่อย ให้มันเป็นหลายๆแบบ นี่ ต้นสูง ต้นสูงสักต้นหนึ่ง อันนี้ก็ต้นเตี้ยบ้าง วางเข้าไปเลย ปึ๊บ อย่างนี้ อันนี้สูงไปทะลุ เตี้ยไหมเตี้ยกว่านี้ ประมาณนี้ เตี้ยๆ ปึ๊บ เข้าไป นี่ก็ต้นเตี้ยสัก เอาต้นแบบกลางๆสักต้นหนึ่ง ปึ๊บ อย่างนี้ อ่า ทีนี้เราก็ได้ หน้าถ้ำเป็นที่เรียบร้อย ไหนลองเดินเข้าไปดู ปึ๊บ อย่างนี้ เข้าไปก็ทะลุมาอีกฝั่ง เป็นเหมือนแบบเอาไว้เปลี่ยนโซน เปลี่ยนโซนจากฝั่งนี้ พอเข้าไปก็เปลี่ยนอีกเป็นอีกโซนหนึ่ง ไปตกแต่งข้างในด้วย เราควรจะใส่อะไรข้างในไหม ก็รูสิ นี่ทำเป็นหลุมๆ แปะเข้าไป อย่างนี้ มองไม่ค่อยเห็นเลย ประมาณนี้ ใส่น้ำ ปึ๊บ โอเค อันนี้มันน้ำ น้ำแบบไม่ใส เอานี่ ใส่ไหมเนี่ย คุณหน่อย แต่ก็น่าจะดีกว่านี้แหละ เหมือนจะมีแบบเป็นรูปปั้นอยู่นะ รูปแบบจระเข้อะไรพวกเนี้ย นี่ไง อุ้ย นี่เลย เข้ามานี่ตกใจแน่นอน ตัวเล็กๆน่ารัก มีตัวที่ขยับได้ไหม นี่อะไรอ่ะ วันนี้น่าจะเป็นตัวแบบ เลื่อนผ่านไปผ่านมาได้ นี่ล่ะ นี่น่าจะขยับได้ เออ เราเอาอันนี้ติดเข้าไป นี่ ไหนลองกดเล่น กระโดดกัด กระโดดกัด อืม นี่ โอเค กระโดด ขึ้นมาหน่อยนึง ปึ๊บ อ่า โอเค เหมือนจระเข้เลย ใช่ เพราะมันเป็นจระเข้ เรามาสร้างเครื่องเล่นดีกว่า คิดว่า ว่ายังไงดี เอาไว้บนนี้ดีไหม เครื่องเล่น แต่เราต้องทำทางขึ้นไป ทางขึ้นมา มาจากทางนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวปูพื้นข้างบนก่อน ให้มันเรียบๆ แล้วก็มาวางเครื่องเล่นกันเลย แต่เข้าไป อยากทำแบบให้มันติดขอบขอบ ปึ๊บอย่างนี้อ่ะ เนี่ยทีนี้พอเวียงทีนะ เห็นวิวหมดอะ ทางเข้าเราเอาเป็น ขึ้นขวาขึ้นขวาลงซ้าย ขึ้นมาทางนี้ก็ลงทางนี้ ทีนี้เราก็ทำทางรอคิว นี่ทางขึ้นไป เราก็ต้องแต่งตรงนี้แล้วแหละ แค่ทางขึ้นก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว บอกเลย แค่ทางขึ้นตรงนี้ก็เหนื่อยแล้วครับ ตรงนี้เราก็ทำเป็น วิวก็ได้ ให้มีร้านค้าสักร้านหนึ่ง ปุ๊บเข้าไปนี่ร้านน้อยเรา ขึ้นมานี่คือแบบได้กินน้ำสบายใจ ก่อนที่จะเดินขึ้นไปต่อ <laughs> ได้แบบรู้เลยว่าเตรียมเหนื่อยไว้ก่อน ตรงนี้เราจะแต่งให้เป็นเข้าธีม ไปด้านล่าง ปูพื้นตรงนี้อ่ะ จัดจัดจัดตรงนี้หน่อย ปึ๊บ โอเค มันทำเป็นน้ำตกได้หรือเปล่า อยากได้น้ำตกอ่ะ เราต้องขุดรู รูประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วก็ใส่น้ำ น่าจะมีอยู่นะ ที่แบบทำน้ำตกได้ นี่ อันนี้น่าจะได้ นี่ไง เราก็ได้น้ำตกแล้ว อ่ะ โอเค ของเล่นแทบไม่มี ตกแต่งเสมือนเป็นที่เที่ยว เที่ยวแบบชมวิว เรามาจัดร้านกันดีกว่า จัดแบบให้เข้าธีม นี่ร้านน้ำของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็ติดป้ายให้หน่อย แล้วก็วางเข้าไปเลย เว็บช็อต นี่มีคนมาอุดหนุนร้านน้ำ มีคนเข้ามาแล้ว
Ijebu Omete Pepsopina Marbo.
ไปดูตรงทางเข้า นี่ ทางเข้าถ้ำของเรา มีคนเข้าแล้ว นี่เดินเข้าไปแล้ว เข้าไปดูจระเข้ โอ้โห ทางมีดีๆไม่เดิน เดินทะลุต้นไม้ นี่มีจระเข้กระโดด ไม่ตกใจกันเลย มันกระโดดทีไปไหมเนี่ย โอ้ เดินไปเรื่อยๆ คือนี่ถ้า เป็นสวนสนุกแบบจริงๆนี่คือเดินเหนื่อยนะเนี่ย กว่าจะถึง เดินมาจากนู่น แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนอีกเป็นบันไดอีก เรารอดูว่าคนนี้เขาจะเดินขึ้นไปเล่นเครื่องเล่นไหม ชอบจังเลยตรงนี้ ชอบมากเลย ป่า ดูสวยดี มันดูแบบ ป่าหลากหลายอะ นี่คนเริ่มมากันแล้ว ไปเล่นเครื่องเล่น ดูทางขึ้นก็ว่าเหนื่อยแล้ว ดูทางลง โอ้โห <laughs> เอามาเลย เครื่องเล่นจะเริ่มแล้ว มากันให้พร้อม เครื่องเล่นเริ่มแล้ว เวียงเลยเวียง โอ้โห ไม่น่าจะได้ดูวิว น่าจะหลับตาเล่นกันมากกว่า <laughs> เออ คนที่กลัว คนที่โคตรกลัวเลย <laughs> โดนแบบ โดนบังคับให้มาเล่นอะ <laughs> โอ้โห อยากไปเล่นเลย ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับ เวียง โอ้ เป็นลม มีเป็นลมกันบ้างแหละ ขนาดดูในจอยังแบบเสียวๆ อ้าว กรี๊ด <laughs> โอ้โห มีกลับหัวด้วย ตีลังกา กลับหัว เอียงแบบสุดๆ จบแล้ว ตรงนี้นี่คนยืนรอกันจนแบบ ตัวเหนียวเลยนะเนี่ย <laughs> โดนแดดเต็มๆ เดี๋ยวเราเติมต้นไม้ให้เขาหน่อยดีกว่า เอาต้นไม้ไปใส่หน่อย พอจะบังแดดให้ได้ไหมเนี่ย อ่ะใส่เข้าไป อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ วางเข้าไปเยอะๆ ไปบังแดด ปุ๊บ นี่ต้นใหญ่เลย ใส่ทั่ว เท่านี้ก็ร่มเย็นเป็นสุข ตรงนี้ก็ดูโล่งไปหน่อย เดี๋ยวแต่งอะไรเพิ่มอีกนิดนึง ไม่มีคนทิ้งขยะ ทำไมทิ้งขยะกันไม่เป็นที่เลย เราให้สตาฟมาเก็บหน่อย สตาฟครับ มีคนทิ้งขยะ มาเก็บตรงนี้ ปึ๊บ ทำไมเนี่ย ถังขยะอยู่แค่ตรงนี้ อ๋อ นี่คืออ้วกเหรอ <laughs> คือเล่น เล่นเสร็จนี่อ้วกเลยตรงนี้เลยนะ สงสัยจะเหวี่ยงแรงกันไปหน่อย เราดูคอมเมนต์เขาหน่อยสิ เครื่องเล่นไม่พอ เครื่องเล่นในสวนสนุกมีแค่สองชิ้น ต้องการร้านของเล่น เออใช่ ในสวนสนุก ในสวนสนุกเรายังไม่มีของเล่นเลยนี่ว่า เรามาสร้างตรงนี้ไหม เอาตรงนี้แล้วกัน ที่มันโล่งอยู่หน่อยนะ เป็นพื้นที่นิดนึง สร้างเล็กๆ มีสักสองสามล้าน เดี๋ยวสร้างทางเดินมาก่อน เอาเป็นพื้นไม้นี่แหละ ใส่เข้าไป อย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวร้านมาใส่เลย ตอนนี้เราก็มีร้านของเล่นกันเรียบร้อยแล้ว กิฟต์ช็อป เดี๋ยวเรามาดู คอมเมนต์ของคนอื่นกันว่า มีใครบ่นอะไรกันอีก คอมเมนต์ คอมเมนต์ก็ โอเคกันนะ เออใช่ ตรงนี้มันควรจะมีร้านค้าแล้วก็ห้องน้ำด้วย คือถ้าให้เดินกลับไปเนี่ยแบบ อื้อหือ โคตรไกล มาเข้าห้องน้ำตรงนี้นี่คือน่าจะไม่ทันแล้วนะ แล้วก็สร้างไว้ตรงนี้แหละ เนี่ย อย่างนี้ แล้วก็ให้มันโค้งกลับมา อ่ะ เรียบร้อย เราก็จะทำโซนตรงนี้กัน อย่างแรกเลยคือต้องมีห้องน้ำก่อน ห้องน้ำไว้ข้างหน้าเลย อย่างนี้ วางห้องน้ำไว้ตรงนี้เลย เป็นกระจกไหม เหมือนร้านข้างบนเลย เออ เป็นกระจก <laughs> ห้องน้ำ ห้องน้ำมองทะลุได้ นี่ หนึ่งเข้าไป edit ในนี้ ห้องน้ำ อ่ะ ทำไม edit ในนี้ไม่ได้ อ่า ห้องน้ำ แปะเข้าไป แล้วก็ติดกระจกใส ปึ๊บ ปึ๊บ เข้าไป ติดหลังคาด้วย อ่า นี่ห้องน้ำของเรา ห้องน้ำหรือโรงแรมเนี่ย <laughs> ห้องน้ำสองชั้นซะด้วย เรามาติดป้ายห้องน้ำดีกว่า เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นโรงแรม โคตรเหมือนโรงแรม ป้ายห้องน้ำ ดูซิป้าย นี่ไง ป้ายห้องน้ำ เรามาติดป้ายห้องน้ำกันดีกว่า อันนี้ห้องน้ำเราโคตรเหมือนโรงแรมเลย คนจะเข้าใจผิดได้ อ่ะ เราติดเป็นป้ายนี้แล้วกัน ปึ้ม เรียบร้อย ใหญ่ๆเลย เห็นชัดๆ นี่ห้องน้ำเวอร์ชันโรงแรมของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว <laughs> มีใครมาใช้บริการไหม เก็บเงินดิ เรามาเก็บเงินค่าเข้าห้องน้ำกัน นี่คนจะได้ไม่บ่นแล้ว ตอนนี้ มีห้องน้ำให้ใช้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาสร้างร้านค้าตรงนี้แล้วกัน มาสร้างร้านค้าตรงนี้กันเลย เอาร้าน ก็มีร้านน้ำ เอาร้านน้ำอันนี้ อ่ะ เหมือนร้านไอติมเลย อ๋อไก่ ร้านไก่ทอด แล้วก็มาทำร้านให้เสร็จ อ่า ทีนี้ที่พักเราก็เสร็จแล้ว ไหนมาดูสิ มีขยะด้วยเพิ่งสร้างเสร็จไปทันไรมีคนมาทิ้งขยะแล้ว จะสร้างถังขยะให้ก่อน โอ้โห คนที่นี่นี่ไม่ได้เลยนะ ทิ้งขยะทุกที่จริงๆ เราแปะเข้าไปถังขยะ อ่ะ ไปตรงนี้ ปึ๊บ สร้างร้านค้าด้วย ปึ๊บ อ่า โอเค ทิ้งขยะกันทุกที่เลย แปะเข้าไป ตอนนี้ก็เรียบร้อย ใส่ไฟใส่แสงอะไรครบแล้ว ตอนนี้เงินเราน่าจะไม่ติดลบแล้วแหละ ดูตัวเงินที่ โอ้ยังติดลบอยู่เลย ก็เริ่มมีเงินบ้าง ที่เราแบบใช้เงินในการซื้อของไปเยอะ นี่ มีลูกค้าเดินเข้าไปใช้บริการแล้ว พอมาดูวิวมุมนี้ก็โอเคนะ แต่มันดูโล่งไปไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมาสร้างต้นไม้เพิ่มนิดหน่อย นี่ดูสิ ร้านค้า เดี๋ยวก็ไปซื้อน้ำกันเลย กลุ่มนี้นี่มากันสี่คน โอ้โห เดินกันแทบจะตัวติดกัน เลือกร้านสักหนึ่ง เอาร้านไหนครับ นี่ร้านนี้ อ้าว ไม่ซื้อ ทำไมล่ะ ทำไมไม่ซื้อล่ะครับ เหมือนจะซื้อแล้วก็เดินหนีกัน <laughs> อะไรเนี่ย ใส่ต้นไม้ตรงนี้นิดหน่อย เราตกแต่งเพิ่มนิดหน่อย ไม่นิดหรอกโอ้โหเขียวอะบอกเลยว่าเขียวขจี ลองดูมุมกล้องของคนบ้างสิ บอกเลยว่าเขียวขจี ออกซิเจนนี่แบบสูดได้เต็มปอด โอ้เขียวมาก มีใครไม่ไม่มีใครไปซื้อขนมกันบ้างหรอ มีใครซื้อขนมบ้างเนี่ย น่ามี ร้านนี้ขาดทุน ดู ดูสิ มีคนสั่งน้ำ น้ำนี่ขายดีมากเลยนะ ขายดีกว่าพวกอาหารอีกอะ อาหารนี่ส่วนใหญ่จะขาดทุน ร้านนี้ยังไม่มีคนเลย หมายถึงว่าไม่มีคนขายได้แหละ โอเคอยู่ เราก็ทำทางไปไว้แล้ว เดี๋ยวพอ อนาคตเราก็จะสามารถสร้างไปต่อได้ ก็ทำเป็นโซนๆไป สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละครับ บ๊ายบาย เหมือนจระเข้เลย ใช่ เพราะมันเป็นจระเข้